สวัสดีครับ เสริมใจวัยเกษียณครับกับป้าดำรางบัว นะครับต้นว่านครับมาดูเชฟต้นว่านทำขนมเข่งกันครับผมอ้าวว่าไงครับเชฟ
เนื่องจาก ซื้อเขาก็ได้นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าอยากลองทำดู กินแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่น่ายาก ก็เลยทำอันนี้คือแป้งขนมเทียน แต่ขนมเทียนปีนี้เราไม่สามารถห่อได้ ไม่ใช่ไม่มีใบตองนะคะ แต่เผอิญนิ้วล็อก พอห่อแล้วมันจะต้องใช้นิ้วเนี่ย ดันใบตอง มันเกิดอาการเจ็บปวดก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นกระทง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบ นุ่มนวลหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอง อันนี้นวดแป้งแล้ว หมักให้แป้งอิ่มตัวแล้วนะคะ ในส่วนผสมของมันก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หัวกะทิ น้ำตาลมะพร้าว <laughs> ต้นมะพร้าวนี่ค่ะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือป่น นะคะ เราก็จะนวดแป้ง กับน้ำแล้วก็ หัวกะทิ นะคะ อันนี้ลองเดาดูนะคะ ว่ามันน่าจะต้องอร่อย เพราะว่า มันคงจะนุ่มนวล ก็เดี๋ยวเราหมักไว้ให้แป้งอิ่มตัว เดี๋ยวเราจะมาหยอดกันสักครู่นึงนะคะ วันนี้เราก็จะใช้กระทงแบบ โบราณค่ะ เป็นกระทงใบตองแห้ง นะคะ แต่เราซื้อมาค่อนข้างเล็กสักหน่อย ปีนี้เราก็จะไม่ซื้อ นะคะ เราก็จะทำเอง ส่วนแป้งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แป้งขนมเข่ง แป้งขนมเข่งนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวซื้อมะพร้าวทึนทึกมานะคะ เหมือนกันเลยกับแป้งขนมเทียนนะคะ ทำเหมือนกัน แล้วก็เพิ่ม มะพร้าวลงไป เราจะทำเป็นขนมเข่งใส่มะพร้าว ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะนี่ก็เคยทำครั้งแรก แต่รู้สึกว่าจะนิ่มไปสักหน่อย พอเติม
ต่อ
เรา ดูแล้วว่ามันจะเหลวเกินไปเราก็เลยเติมแป้งลงไป แล้วก็ ขยำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเสร็จเราก็จะต้องลองนึ่งสักสองถ้วยก่อน เพื่อที่จะดูว่าความหวาน ความเหนียวของแป้งเป็นอย่างไร เพราะว่าการทำครั้งแรกค่ะ ทำแบบครูพักรักจำ นะคะมะพร้าว เป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะขูดด้วยกระต่ายจีน เดี๋ยวเราจะใส่มะพร้าวเพิ่มไปอีก เดี๋ยวพักแป้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการหยอดกัน
เมื่อทิ้งให้แป้งขนมเทียนเซตตัว นะครับ แป้งขนมเข่งนะครับที่ผสมมะพร้าวนี่นะครับเซตตัวแล้ว ก็เริ่มขั้นตอนครับนำเอากระทง มาทา น้ำมัน นะครับน้ำมันพืช นะครับปั้นไส้ขนมเทียนกลมๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เริ่มตักขนมเข่งใส่ถ้วยแล้วครับ แล้วก็ตัก นะครับขนมเข่งนะครับ เชฟต้นว่านะครับก็ตักขนมเข่งใส่กระทงเรียงในซึ้งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนจะเต็มซึ้งนะครับครับเมื่อทำขนมเข่งเสร็จแล้วก็มาทำขนมเทียนครับ ขนมเทียนใส่ นะครับ ใส่ในกระทงนะครับ พอตักแป้งลงไปก็ใส่ไส้แล้วก็ตักแป้งโปะปิดนะครับ เป็นขั้นตอน นะครับ แล้วก็วางในซึ้งเช่นเดียวกัน ซึ่ง ต้นว่านะครับทำทั้งขนมเข่งและก็ขนมเทียนใส่ในซึ้งเพียงหนึ่งอันแล้วก็นึ่งพร้อมกันเลยครับ20 นาทีครับผม อ้าวนั่นล้างแล้วกระเด็นโดนอีก นี่คือ ขั้นตอนการเตรียมไหว้ตรุษจีนครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป๋าดำด้วยนะครับสวัสดีครับ